สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ World Focus กันอีกแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่สัปดาห์ก่อนนะครับโอ้โหเราออกไป
อือหือ ออกเที่ยวกัน
ไปเที่ยวเขาเรียกไทยเที่ยวไทย
ที่ ทั่วเลยนะทุกภาคเลยนะ
อ่าทั่วเลย
วันเดียวจบอ่ะ
ใช่สนุกสนานกันไปแล้วนะครับในสัปดาห์ก่อนนะครับโอ้โหนะมีเสียงตอบรับที่ดีมาก
เออค่ะ ใช่ ใช่ไหมเออ
อืมนะครับผมอ่ะในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาอยู่กันถึงมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นวิชาการเป็นสาระกันบ้าง
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีประโยชน์จริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เราจะพูดกันในสัปในสัปดาห์นี้เนี่ยแบบเต็มๆเลยเนี่ยเป็นเรื่องราวของนวัตกรรมนะครับเพื่อประชาชนน้องหญิง
ใช่ ใช่ ถูกต้องบางคนได้ยินว่างานวิจัยเครียด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเครียดว่าแบบว่าเดี๋ยวจะดูรายการเราไม่เข้าใจ
เครียด ปวดหัว อ่า
ดูง่าย เดี๋ยวมีของจริงให้ดูเลยเออ
อืม ใช่นะครับวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องราวของผลงานวิจัยนะครับจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ ใช่ เต็มแน่นเลย
อ่าก็เป็น มหาวิทยาลัยที่อ่าอยู่ที่เกษตรบางเขนนะครับผมอ่าแล้วก็เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
บางเขน ค่ะ ถูกต้องมีเกษตรแฟร์
อ่า เกษตรแฟร์
ถ้าบางคนคิดถึงเกษตรแฟร์ก็คิดถึงไปเดินตลาดนัดแต่ก็จะมีอีกหลายคนที่รู้ว่าพอมีเกษตรแฟร์จะมีการโชว์งานวิจัยอยู่บนอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ
อืม ใช
ก็จะไปติดตามไปดูและปีนี้รูปแบบใหม่
่ อืม อืม
คือปกติจะเป็นแบบว่าพวกข้อมูล
ครับ
อันนี้นอกจากข้อมูลแล้วเราให้ดูของจริงด้วย
ใช่พูดถึงเกษตรแฟร์แล้วนึกถึงเรื่องบุญชูพอในบุญชูก็จะเป็นฉากในมหาวิทยาลัยเป็นงานเกษตรแฟร์อะไรเงี้ยเราดูกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่า
อ่า อ๋อ ถูกต้องบุญชูเป็นเด็กเกษตรอ่า
ใช่ นะอ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวนวัตกรรมนะครับเพื่อประชาชนอย่างที่บอกไปอย่างแรกเลยนะครับวันนี้นะครับที่จะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องราวระบบเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันนะครับแล้วก็ดินถล่มหรือชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ โอ้โห เข้า
Early Warning System
โอ้โหเข้าเข้ากับช่วงนี้มากเลยนะพีเตอร์
ถูกต้องนะหน้าฝน
จะท่วมไม่ท่วมเนี่ยเออ
ใช่นะครับผมอ่านี่เป็นผลงานวิจัยนะครับของคุณสุเทพจันเขียวนะครับผมก็เป็นนักศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับในคณะวนศาสตร์นะครับของม.เกษตรนั่นเองนะครั่บคุณสุเทพเนี่ยเขาก็ประดิษฐ์เครื่องนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันอย่างที่บอกแหละแล้วก็ดินถล่มซึ่ง
อือหือ ใช อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ
เขาบอกว่าประโยชน์ของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นการลักษณะเหมือนเป็นการเฝ้าระวังเป็นการเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่ม
อือหือ อือหือ โอ้โห
ในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆนะครับที่เคยประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของดินถล่มมาแล้ว
ถูกต้องหรือว่าคิดว่าเราอาจจะประสบปัญหาเอาเจ้าเครื่องเนี้ยไปตั้งก็ได้นะป้องกันไว้ดีกว่าแก้
อืม อืม ใช่นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเอ่อ
อ่า
ความเป็นมาของการการที่ทำตัวนี้แหละเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ในบ้านเราในช่วงปีที่ผ่านมาเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ อือหือ น้ำท่วม
น้ำท่วมเยอะ
ดินถล่มก็หลายพื้นที่
บางคนนี่เก็บข้าวของไม่ทัน บางคนเก็บผลผลิตทางการเกษตรไม่ทัน
นะ
อันนี้เราเป็นตัวช่วยที่ดี
นะ จะได้มีเครื่องเตือน
ซึ่งน้องหญิงเนี่ยไป
แน่นอน
บุกถึงงานเกษตรแฟร์มาแล้วอืม
ก็คืองานหลักหญิงอยู่ที่ ไอ เอ็น ที วี และงานเสริมหญิงอยู่ที่มอเกษตร
อืม ก็แอบเอางาน
เออ
ก็โดดงานจากงานงานหลักเนี่ยมาทำงานเสริม
จากงานเสริม
อ๋อ
โอ้งง
งง <laughs> อ่ะไปชมดีกว่า
เอาไปไปเถอะไปชม ค่ะ
นะว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้หน้าตาเป็นแบบไหนครับ
ค่ะ
ที่ดินกรมส่งเสริมการเกษตร
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หญิงก็อยู่จุดนี้
และมูลนิธินิเวศและชุมชนนะครับมีผู้ออกแบบระบบคือ
เห็นบอกว่าเป็นระบบเฝ้าระวังและเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลัน ต้องขอสวัสดีเจ้าของ
นะฮะกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะชื่ออะไรคะ
นะ
ครับชื่อนายสิทธิโชคกอบปัญญาครับก็เป็นนิสิตคณะวรรณศาสตร์นะครับ
อันนี้ถ้าปลูกข้าวเนี่ยให้ใช้คำแนะนำ ได้
ค่ะ
ทั้งประเทศเลยนะครับ
งานชิ้นนี้เป็นงานของอาจารย์
ข้าวชัยนาทหนึ่งเป็นตัวแทนของข้าวที่ไม่ไวแซงนะครับ
สุเทพจันเขียวนะครับ ก็จะเป็นระบบเตือนภัยน้ำท่วมแบบฉับพลันนะครับ
สมมุติว่าปลูกบนชุดดินบางกอกปริมาณธาตุอาหาร
ก็จะจะใช้สองเกณฑ์ด้วยกันในการบอกว่าจะน้ำท่วม
ที่เราวิเคราะห์และในดินตัว
ก็คือ
เอ็นเป็นต่ำ
ปริมาณน้ำในลำธารนะครับนี่จำลองปริมาณน้ำในลำธาร
ตัวทีเป็นไงฮะ ต่ำเหมือนกันตัว K
ถ้ามันพ้นตลิ่งเมื่อไหร่ก็คือน้ำท่วมใช่ไหมครับ ตัวนี้จะ
ค่ะ
โอ้ต่ำหมดเลยเมื่อกี้ออกมาต่ำทุกตัว
เซตไว้ ถ้ามัน สักขึ้นถึงร้อยเงี้ย
นะครับคำแนะนำในการปลูก
ก็คือ
เขาบอกว่า
สัญญาณก็จะดัง
ที่หนึ่งนะครับ
อันนี้คือถ้าเราอยู่บ้านสมมติบ้านติดคลอง
คือใส่สี่ นะ
ใช่
อ่าเราก็เอาอันนี้ไปเสียบไว้
ใช่
ไปเสียบไว้แล้ว
หนึ่ง
ก็สายเนี่ยสาย
หนึ่งกระสอบต่อไร่
ต้องต้องมีอุปกรณ์ของมันมีสายด้วย
ไอ้ตัวนี้ไม่ไม่ต้องใช้แค่ข้างใน
หาไม่ได้หรอก แปดจุดแปดเนี่ยไม่มีปุ๋ยสูตรนี้เขาผสมสำเร็จ
นะคะคือเราไม่ต้องใช้ท่อ
ต้องผสมปุ๋ย
เราใช้ข้างใน
ก็เลือกแม่ปุ๋ยนะครับที่มีตัว
ไอ้นี่เป็นสายไฟเนี่ย
พีสูงเช่น
อ๋อท่อท่อนี้เราไว้โชว์งานนี้เฉย
แอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับแปดสี่หกศูนย์
เราจะต้อง สมมุติว่าอ่ะหญิงเอาสายนี้ไปที่บ้านแล้ว
ปุ๋ยที่ให้ตัวฟอสฟอรัส
แล้วก็ต้องกำหนดระดับให้มันใช่ไหมคะ
สูงที่สุด
ใช่ครับกำหนดระดับ
แล้วก็ศาสตร์คำนวณจะพบว่าการใส่ปุ๋ยครั้ง
ว่าถ้า
ถ้าถึง
แรกนะครับใช้ สิบแปดสี่หกศูนย์
เท่าไหร่เรากำหนด
ถ้าถึง
สิบ
เอง
อ่าใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็คือเกือบถึงตลิ่งก็จะเตือนแล้ว
กิโลกรัมต่อไร่ ผสมกับศูนย์ศูนย์หกสิบ เจ็ดกิโลกรัมต่อไร่
อ่า
ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ค่ะส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรนะคะ
วันนี้ก็หว่านปุ๋ยตาม
เป็นเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนนะครับถ้ามันถึง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนคือสี่
เกณฑ์ ก็จะดังเหมือนกันนะฮะ
ค่ะมันยังไงอะคะมันต้อง
หกศูนย์ศูนย์คือยูเรียเนี่ยนะครับอัตรา
อ่า
ห้า กิโลกรัมต่อไร่
อ๋อเดี๋ยวค่อยสาธิตทีเดียวก็ได้ แต่บอกระบบของมันก่อน
เมื่อนับถอยหลังจากวันที่จะเก็บเกี่ยวข้าวมา
ระบบก็คือถ้ามัน
หกสิบ วันก็ใส่
กระดกหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือศูนย์จุดห้า
นะ
มิลลิเมตร
ค่ะ
ไอเนี่ยกระดกหนึ่งครั้งนะ
ในโปรแกรมมีข้อดีอย่างหนึ่งคือสามารถคำนวณผลตอบแทนได้นะครับ
ก็คือศูนย์จุดห้ามิลลิเมตร
ค่ะ
เราก็ตั้งไว้สัก
เราพบว่าปุ๋ยเนี่ยแม่ปุ๋ยนี่จะมี
สองร้อยมิลลิเมตร ให้มันเตือนอย่างเงี้ยครับ อ่า
คุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าแพงต่อกระสอบ
คือถ้า เรารู้อยู่แหละว่าถ้าฝนตกหนักขนาดไหนน้ำจะท่วม
แต่เวลาถ้าเราใช้เราใช้นิดเดียว
ครับ
นะฮะ
เราก็เลยตั้งไว้
ใช่
นะความรู้สึก
อ๋อ
มันแล้วแต่ที่ด้วยแล้วแต่พื้นที่อะครับ
จะดูแพงๆนะครับเอาผมใส่
ค่ะ
ข้อมูลก่อน
บางบางบางพื้นที่ก็สัก
ตีลูกละพันสองนะ
สองร้อยก็ท่วมแล้วบางพื้นที่ก็สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรก็ท่วม
ตีไปอย่างเงี้ยนะครับ นะยูเรียจริงๆไม่ถึงพันผมให้เป็นพันหนึ่งนะครับ
ถ้าอยากให้สาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ราคาผลผลิต ข้าวตอนนี้ถ้าเป็นข้าวเปลือกแห้งเขา
ก็ได้อะ
ต้องต้องสาธิตตัวไหนก่อนนะคะ
ชาวนาจะได้สัก บาทต่อกิโลฮะสิบสามบาท
อ๋ออ๋อตัวนี้ถ้ามันจะทำงานพร้อมกันนะครับถ้าตัวไหนถึงเกณฑ์ก่อนมันก็จะดัง
โดยประมาณ คำนวณเลยนะฮะ ต้นทุนค่าปุ๋ยต่อไร่ที่เราใส่จริงๆคือห้าร้อยยี่สิบแปดบาท
เดี๋ยวเราจะสาธิตตัวนี้ดีกว่าถ้าจะสาธิต
ต่อไร่คือเจ็ดพันสี่ร้อย
ตอนนี้คือตั้งยังไงอะคะ
ไว้ที่หนึ่งร้อยครับให้มันดัง
อย่างนี้น่า
ค่ะ
อ่า
น่าทำสัก
เนี่ยครับ
ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว
สิบไร่
ขึ้นแล้วถึงหนึ่ง
อ่
สี่
ร้
า
เดือนก็จะได้ประมาณเจ็ด
อยแล้วมันก็จะ
เตือนสัญญาณ
เกิดเตือนสัญญาณ
ก็คือจริงๆเครื่องนี้มีทั้งเสียง
นี่คือเรากินที่ข้าวเปลือกแห้งนะฮะ
แล้วก็มีทั้งแสงที่เราติดไว้
ครับ
นะครับ
อ๋อ จริงๆแล้วตอนนี้เราได้ทำจำหน่ายหรือว่าจัดวางไว้ที่ไหนบ้างอะคะ
นะครับ
จัดไว้ที่อำเภอแม่
ถ้าไม่สงสัยเราจะแจก
อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
คำแนะนำปุ๋ยที่เป็นโปรแกรมนะฮะที่
ก็คือเขาได้ใช้ประโยชน์จากตัวนี้
ครับผม
อืมตัวนี้ก็คือ
ความ
ถ้าแถวไหนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วม
จาก สำนัก
ฝนตกเยอะควรจะมีติดไว้เพื่อเป็นตัวเตือนภัยใช่ไหมคะ
บริการวิชาการ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ใช่ครับ
นะครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจ
แจกให้ทุกท่านเลยนะฮะใครมาเป็นครอบครัวนะครับ
อยากรู้รายละเอียดหรือว่า
เกิดท่านต้องการ
อยากรู้อยากสั่งซื้อเกี่ยวกับเจ้าเครื่องนี้ต้องติดต่อมายังไงเหรอคะ
โอ้เราบอกว่าทุกท่านทุกท่านใช่ไหม มาเป็นครอบครัว
ต้อง
ก็ได้กันคนละคนละแผ่นนะแต่ถ้าท่าน
เนี่ยครับ ติดต่อตาม
อ๋อติดต่อมาที่อาจารย์สุเทพจันเขียวนะคะ
เปิดไปแล้ว พบว่า
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้าอ่าอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ท่านก็เอาไปบริจาค นะครับหรือโรงเรียน นะหรือสถานที่ที่เป็น
มาเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอ้โฮ นะ ได้ประโยชน์จริงๆใช่
ใช้ได้ ใช่ใช้ได้จริงถ้าเอาไปติดตั้งตามชุมชนนี่จะใช้ได้เลย
ชุมชนไหนนะครับน้ำท่วมเนี่ยบ่อย ๆ นะ แล้วก็กลัวเก็บข้าวของไม่ทัน
อ่า
หรือว่าปลูกอะไรไว้ในไร่ในนา อะไรอย่างเงี้ย ใช้เครื่องนี้รับรอง
ช่วยได้
อาจจะ ส แบบว่าจากหนักเป็นเบานะหรือว่าสามารถป้องกันได้เลย
ถูกต้อง อ่ะฮะและหญิงก็มีอีกเครื่องหนึ่งพี่เตอร์
อืม ครับ
อันนี้เป็นเครื่องที่เหมาะมากถ้าบ้านเราประสบปัญหาล่าสุดก็อุทกภัยใช่ไหม
อืม
อุทกภัยใครจะเชื่อว่าน้ำใช้น้ำกินแล้วไม่มี
น้ำท่วมก็จริง แต่น้ำที่ท่วม่อยู่เอามากินไม่ได้
ใช ถูกต้อง
อา
วันนี้หญิงเลยไปสัมภาษณ์งานวิจัยนะคะเครื่องผลิตน้ำสะอาดแบบเคลื่อนที่ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณฑลฐานุตมวงศ์นะคะซึ่งอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
อืม อืม
ซึ่งเครื่องนี้มีความพิเศษพีเตอร์
ครับ คือ
หญิงไม่ได้ไปสัมภาษณ์แหละแต่มีภาพให้ดู
อา
ก็เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้จากที่บอกว่าภัยพิบัติในบ้านเรานะคะอย่างอุทกภัยล่าสุดก็ทำให้เราไม่มีน้ำใช้บางทีก็ไม่มีกระแสไฟ
ครับ อืม
อ่าเจ้าเครื่อง
แต่น้ำนี่สำคัญกับชีวิตมากเลยนะ
ใช่ไม่ว่าจะอาบไม่ว่าจะกิน
อืม
และเจ้าเครื่องนี้นะคะไม่ต้องใช้กระแสไฟในการผลิต
ครับ
อ่าและน้ำสมมติน้ำท่วม
อ๋อ น้ำท่วมไฟดับ ก็กรองน้ำได้อยู่
อ่า
ผลิตน้ำได้
ใช่ใช่เพราะว่าเครื่องนี้นะคะเราเอาน้ำที่อยู่ตามแหล่งธรรมชาติหรือน้ำที่แบบว่าอาจจะสกปรกหน่อยเนี่ย
อืม อืม
เอามาสามารถบำบัดทำให้เป็นน้ำสะอาดที่ใช้อาบได้แล้วก็ดื่มได้ด้วย
โอ้
ซึ่งอุปกรณ์เขาไม่เยอะเลยแล้วเขาก็ไม่ใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์เขาส่วนใหญ่ก็มีไส้กรองละเอียด
ครับ อืม
หัวกรองหยาบแล้วก็แท่นดูดซับแล้วก็แผ่นเยื่อกรองนาโนอืม
อืม อืม นะถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ใน ยิ่งในบ้านเราเนี่ยเกิด
ใช่
เอ่อ ปัญหาอุทกภัยอะไรต่าง
ปัญหา
ๆ นะครับผม แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า
ถูกต้อง
มันเกิดขึ้นมาอีกนะครับผม เราสามารถที่จะป้องกันได้
ถูกต้อง
นะแล้วมีเจ้าเครื่องนี้สบายเลย เราไม่ขาดแคลนน้ำแน่นอน
ถูกต้องถ้าอยากรู้อะไรก็ไปถามที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะเขาก็จะมีการสาธิตเครื่องนี้แล้วเขาพูดทำนองว่าเครื่องนี้ถ้าได้มาเรียนรู้เนี่ย
อืม ครับ อืม อือฮึ
ชาวบ้านเนี่ยสามารถไปทำเองไว้ใช้ได้ด้วย
อืม
อ๋อ ดีมากๆเลย
ครับ
อ่ะฮะ
อ่ะ
ก่อนปิดเบรกนี้ไปเราก็มีเรื่องของสุขภาพดีๆมาบอกด้วยเพราะว่าผลงานวิจัยที่บนอาคารจักรพันธ์พิมพ์สิริมีหลายอย่าง
อืม ครับ
นอกจากนวัตกรรมไอทีช่วยเหลือประชาชนแล้ว
อืม
ยังมีอาหารเสริมช่วยประชา
สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็มีด้วย
ใช่ ถูกต้อง
อืมอืม
พี่เตอร์เคยได้ยินแคปซูลเลือดจระเข้ไหมคะ
อืมยังไม่เคย
อ๋อดังมากที่เกษตร
อืมอืม
อ่า
คือสกัดมาจากเลือดจระเข้
ถูกต้อง
แล้วเลือดจระเข้มันช่วยอะไรอ่ะน้องหญิง
เลือดจระเข้ช่วยบำรุง อย่างใครที่เป็นแบบว่าพวกเลือดเม็ดเม็ดเลือดขาวไม่เยอะเม็ดเลือดแดงไม่เยอะ
อืม
คือแบบว่าไม่ได้อยู่ในภาวะสมดุล
สมดุล
สามารถช่วยได้
ปรับสมดุลได้อืม
แล้วก็ช่วยเรื่องเกล็ดเลือดด้วยอ่ะอย่างถ้าใครเป็นไข้เลือดออกเกล็ดเลือดจะต่ำใช่ป่ะ
อืม ครับผม
อันนี้จะทำให้เกล็ดเลือดเราสมดุล
อืม
แล้วอาจารย์เขาบอกไว้ด้วยว่า ถ้าอย่างสาวๆเนี้ยทานได้จะมีน้ำมีนวลมีเลือดฝาด
อืม
อ่าก็คือผลงานเนี้ยเขาลองตอนตอนนี้คือทำเป็นธุรกิจขายแล้วนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รองศาสตราจารย์ค่ะ
แล้วก็ผ่านการรับรองจากอย.ด้วย
ถูกต้องรองศาสตราจารย์ดรวินเชยชมศรีอ่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก่อนจะไปดูภาพนะคะเข้าไปที่
อืม ครับ อืม ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท วานิชไทย ดอท คอม
อืม
อ่า
นะ รับรองได้ข้อมูลดีๆแน่นอนอ่ะตอนนี้เราไปดูดีกว่านะครับว่าแคปซูลเลือดจระเข้เนี่ยจะเป็นแบบไหนครับ
ถูกต้อง ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หญิงอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรวินเชยชมศรีค่ะ วันนี้เห็นมีลูกจระเข้เต็มไปหมด มันคืออะไรเหรอคะอาจารย์
อ๋ออาจารย์ก็มาแสดงสาธิต
ค่ะ
วิธีการเจาะเก็บเลือดจระเข้
อ๋อ
ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีตัดหัว
ตัดหัว
แล้วใส่ถาดซึ่งมันไม่สะอาด
ค่ะ
เราก็พยายามคิดค้นจนกระทั่งเราขอเป็นสิทธิบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
คือเรื่องของหัวเข็มแล้วก็เจาะเลือดออกมาคล้ายๆกับของคนนั้นพอเลือดที่ได้เข้ามาใส่ไปในขวดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นขวดที่เรานึ่งฆ่าเชื้อปลอดเชื้อเรียบร้อยนั้นมันก็จะสะอาด
ค่ะ อื
ดังนั้น
ม
ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยจะดีกว่าการไปใส่ถุงพลาสติกอะไรที่มัน
ใช่ ค่ะ
ไม่มีการฆ่าเชื้อครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมบางคนยังไม่รู้ว่าจริงๆเลือดจระเข้เนี่ยสำคัญและเป็นสิ่งที่คนต้องการใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
จริงๆแล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
ประโยชน์ของเลือดจระเข้จริงๆตอนนี้ไปบำรุงระบบเลือด
ค่ะ
ซึ่งระบบเลือดเนี่ยเป็นระบบที่เราพูดได้ง่ายๆเลยว่าสำคัญที่สุดในร่างกาย
อือฮึ
ดังนั้นถ้าเรามีเม็ดเลือดแดงที่ดีเราจะไม่เหนื่อยไม่หอบ
อ๋อ
เรามีเม็ดเลือดขาวที่ดีเราจะไม่ติดเชื้อไม่เป็นหวัดไม่ แล้วก็ควบคุมเซลล์มะเร็งได้อีกส่วนหนึ่งด้วย
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าเลือดจระเข้จะบำรุงให้เราทั้งเม็ดเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดขาว
พร้อมทั้งเกล็ดเลือดด้วย
เกล็ดเลือดด้วย
ทำให้เส้นเลือดฝอยเราแข็งแรงไม่แตกหรือเปราะง่ายครับ
อืม ก็จริงๆเลือดจระเข้เนี่ยมีนักวิจัยเอาไปทำเป็นแคปซูลเพื่อให้เรารับประทานเพื่อบำรุงเลือดเนี่ยมานานหรือยังคะอาจารย์
แต่เดิมเนี่ยเราใช้วิธีการตากแดดอบแห้ง
ค่ะ
ซึ่งเราพบว่ามีการปนเปื้อนของแบคทีเรียจำนวนมากสักเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน
ค่ะ
นะเราก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งได้ที่อย่างที่บอกก็คือสิทธิบัตรในการเจาะที่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาผ่านกระบวนการผลิตโดยการทำให้แห้งด้วยความเย็นจัดภายใต้ความดัน
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ตัวอย่างเลือดที่ออกมาเป็นผง
ค่ะ
มันจะ พูดง่ายๆว่าปลอดเชื้อด้วยอันที่หนึ่ง สองคุณสมบัติจะเทียบเท่ากับเลือดสด แต่เสร็จแล้วเราบรรจุใส่แคปซูลจะอยู่ในรูปของแคปซูลที่รับประทานง่าย
อืม อืม
แล้วร่างกายพอลงสู่กระเพาะอาหารก็จะดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกายได้ง่าย
ค่ะ
ทำให้การเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดดีขึ้น
ค่ะ อาจารย์ค่ะ แล้วคนที่เหมาะจะทานแคปซูลเลือดจระเข้เนี่ย ต้องเป็นคนที่แบบป่วยทางด้านไหนมั่งเหรอคะ
อ๋อคนที่เหมาะสำหรับ ถ้าพูดถึงคนป่วยนะฮะ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าได้เกือบทุกโรค แต่ที่เราเห็นชัดที่สุดในจากการศึกษาวิจัยของเราพบว่าโลหิตจางเนี่ย
อืม ค่ะ
ภายในสี่สัปดาห์
ดีขึ้นเลย
ครับแล้วก็ อนาคตอันใกล้นี้การนำน้ำเลือดมาช่วยเรื่องของเบาหวานก็จะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน นะครับอันนี้ก็เป็นจะเห็นเลยว่าเรามีงานวิจัย
ค่ะ
แล้วก็จากเลือดเรามีแยกส่วนเพื่อให้ช่วยเบาหวานด้วย
อืม
และสำหรับคนที่ เป็นเด็ก อายุน้อย
ค่ะ
ทานแค่ไม่กี่เดือนเด็กเขาก็จะสร้างตัวเองขึ้นไป ไปถึงเสริมสร้างด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะฮะให้เขาแข็งแรงเร็วขึ้น
หมายถึงเด็กไม่ต้องเป็นโรคอะไร หรือว่าเป็นโรค
เด็กถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ๋อ
เขาก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าคนปกติโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เราควรจะทานบำรุงเสริมเอาไว้
ค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยการเสื่อมโทรมมันจะมีมากกว่าการเสริมสร้าง ดังนั้นถ้าเราเสริมเอาไว้นั่นหมายถึงเราทำให้
อืม
เรามีอายุยืนหรือว่าไม่เสื่อมโทรมลงไปนั่นพูดง่ายๆเลยว่าชะลอความแก่ได้
อืม อย่างนี้หญิงยังไม่ถึงสี่สิบก็ทานไว้ได้
ควรจะ ถ้าหญิงทานแล้ว
บำรุงเลือด
อาจจะไม่ต้องเมคอัพมากเพราะสีหน้าเนี่ยจะมีเม็ดเลือดแล้วสีชมพูอ่อนๆอ๋อไม่ครับ
อาจารย์เห็นหญิงเมคอัพหนาไปใช่ไหม ค่ะค่ะ อาจารย์ค่ะ ถ้าแคปซูลเลือดจระเข้ที่มีการสกัดแบบสะอาด ของอาจารย์จะเป็นรูปแบบไหนเหรอคะ ที่อาจารย์จำหน่ายอยู่อะค่ะ
คือถ้าถ้าหากว่า ใน โทษนะครับ
ค่ะ
ขอตัวอย่างสักขวด ในในตัวอย่างของเราเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราสกัด
ค่ะ
เราจะไม่ใช้คำว่าสกัดเลยเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
พูดง่ายๆว่า เลือดจระเข้เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะเราไม่ใช้วิธีการสกัดแต่เทคโนโลยีที่สะอาดนะฮะ
ไม่มีแบคทีเรีย
ปลอดภัยไม่มีแบคทีเรียนั้นผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นยี่ห้อของวานิไทย
ค่ะ
นะฮะวานิไทยเนี่ยเป็น ส่วนของเอกชนที่มาใช้สิทธิบัตรของมหาลัยในการผลิต
ค่ะ
นะฮะแต่เพียงเจ้าเดียวตอนนี้นะครับแล้วภายในก็จะเป็นแคปซูลสีขาว
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีชื่อของวานิไทยติดอยู่ที่แคปซูลด้วย
โอ้โห
ครับ
อาจารย์ค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาอยากได้เนี่ย เขาจะต้องโทรมา หรือว่าจะต้องมาที่ไหนอะคะอาจารย์ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะทานแคปซูลเลือดจระเข้
ถ้าเขาอยากได้นะฮะ
ค่ะ
สามารถโทรมาที่อาคารวิจัยและพัฒนาหมายเลขเก้าสี่สอง นะฮะ แปดเก้าสองสี่นะมีศูนย์สองด้วยนะครับศูนย์สอง เก้าสี่สอง แปดเก้าสองสี่ซึ่งก็จะเป็น
ค่ะ
สถานที่ผลิตนะแล้วก็มีสามารถติดต่อขอซื้อได้ครับ
และถ้ามาด้วยตัวเองก็มาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ใช่ครับ
มาที่อาคารวิจัยและพัฒนา
อาคารวิจัยและพัฒนา
ขึ้นไปชั้นหก
ใช่
บางวันโชคดีอาจจะได้เจออาจารย์วิน
ใช่ครับ
อ่า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ใครนะครับที่ชอบจัดสวนนะครับอยากจะหามุมสวยๆในบ้านวันนี้เนี่ยต้องถูกใจแน่นอน
อือฮึ ใช่คนรักธรรมชาติเออ
ใช่ เพราะว่าผลงานวิจัยนะครับ ผลงานที่ผลิตออกมานะครับจากมหา